ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรัสสีมา จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดราคางัวแม่ลูกครับเบิ่งเนี่ยโอ้เหลียตนสัตว์งัวครับ งัวอึดหญ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่ง นี่ มันหญ้าน้ำผมปล่อยน้ำนี่ทั้ง ขี้ มันยังกินครับมันเสียหิวมาก เบิ่งเลยครับงัวลูกสองเลยครับ ความสูงร้อยสามสิบบวกลบอยู่ เครื่องดำปื้อๆเด้อครับนมดำครับนมซีบ่มีจริงครับพี่น้องเอาไปใส่หญ้าในเบิ่งนะเบิ่งมันกินหญ้านี่ คันพี่น้องมีหญ้านี่ผมว่า สิบมื้อเช้ามื้อเป็นตัวใหม่ครับพี่น้องเห็นไหม เป็นเลี้ยตนครับ ขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเลี้ยงบ่ถึง ครับ เปิดราคาแม่ลูกไว้ หมื่นสามพันเด้อพี่น้องนะ พร้อมขายพร้อมส่งเลยเด้อครับเอาราคาขายเลยเด้อครับเพราะมันถูกแล้ว เบิ่งเลยครับเบิ่งใกล้ๆมีบือมีเรื่องนะครับ นมดำนะครับ นมซีบ่มีจริง นี่ปกติตัวอื่นเอามานี่ มันบ่กินดีครับหญ้านี่เครื่องขี้ผมเอา ขี้มาใส่หญ้ามันขึ้นอันนี้มันกินมัน โอ้หิวเสียหิว เสียต้นศาสตร์พี่น้องลูกตัวที่สองนะครับ ครับ เหมาเลยก็ได้พี่น้องยกเลยสามตัว ไอ้น้องครับนี่ กัน ยกเลยสามตัวนี่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแล้วครับเป็นราคาขายเลยนะครับ ผมบ่อยากแยกกันไหนผมอยากให้มันไปนำกันเพราะมันเป็นคอกเดียวกันเสียต้นศาสตร์นี่ บางทีพี่ก็ได้ขวบแล้วครับ สิบสองสิบสามเดือนเราออกเขาแล้วครับ นี่เป็นพี่ตัวนี้ครับ ไอ้เครื่องดำเครื่องบดด้วยกันนะครับหูดำจิ้มดำครับลูกสาวสามสี่ห้าเดือนครับกำลังเหลี่ยมขึ้น นี่ครับ ไปน้ำกันจ้ะครับ มีสกิดมาอยู่ดอกว่าอยากได้อยู่ผมว่าเบิ่งกันครับ ใจผมอยากให้มันไปน้ำกันทีเดียวแล้วโลดครับ นั่นแหละ พ่อเลี้ยงพ่อเจ็บอยู่ดอกครับ เป็นไทยกลางเขาอยู่ดอกมันไทยหน่อยดอก ร้อยสามสิบบวกลบนี่ถือว่าได้นะครับ ครับมีบือมีเรื่องอยู่ ครับเนี่ยหนังดีนี่อ้วนดีครับ ตัวพี่สาวนี่อ้วนดีเลยครับพี่น้อง นั่นแหละ ถ้าเป็นแม่ลูกดำกับลูกน้อยนั่น หมื่นสามพันนะครับ ถ้าเป็นแม่สาวนี่ หมื่นหนึ่งครับนั่นแหละ สมมติว่าเราแยก กันเมาเบิดเลยสามตัวนี่ครับแม่ลูกนี่ครับ คอกเดียวนี่ยกคอกครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ หอดบ้านเลยครับรอรับงัวเลยครับนั่นแหละ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ผมว่าคุ้มนะครับ โอ้แน่นดี <laughs> อ้วนดีตันดีเด้ครับ หมู่ถามมาอยู่ขากินแต่บ่นะโอ้ย ผู้ที่กินก็ได้ ขาจังได้เหลือตนสัตว์ ปากก็เป็นซื่อๆนี่ ปากเป็นมันตาขึ้นแล้วนี่ครับ จะติดขาเขากินเขาหาเขาขาขึ้นที่เป็นได้ว่าหายปวดปวดสิคน นั่นแหละครับ ผู้ใดก็รักชีวิตของตัวเอง ครับ สองหมื่นหนึ่งพันครับยกคอกเลยครับสามตัวพี่น้องในตัวแม่เบิดครับ คือว่าถือพี่น้องเด้อถือตัวละหกพันเจ็ดพันขันเมาครับ ขันแม่สาวนี่หมื่นหนึ่งครับราคาขายเลยครับ ขันแม่ลูกหมื่นสามพันเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ ขันยกก็สิถือกว่าครับ นั่นแหละ เฮ้ยตัวเอื้อนมากนี่มันบ่กินเด้หญ้าน้ำแม่พวกนี้ต้องขี่ผมเอาขี่มาห้อยให้มันหญ้าขึ้น นี่สัตว์แปดมิลลิเลยว่าโอ้ยเหลือตน งัวอึดหญ้า โอ้ยโอ้ย เอาไปเลี้ยงพี่น้องเอ้อผู้ใดมีหญ้าหลายเอาไปปรุงไปแต่งเอาฉีดหวานฉีดยา เห็นแถวที่ไปส่งงัวสะดอก โคราชสุรินทร์ศรีสะเกษเขาเจ้าปลูกหญ้าไว้สี่ห้าไร่หกไร่สิบไร่ หญ้าเนเปียหญ้าหวาน โอ้ยจำถือเลขแล้วครับ ครับ โอ้ยดีใจนำครับดีใจนำงัว ไปเจอหม่องดีก็ซ้ำถือเลขครับ นี่จังแม่นคนเลี้ยงงัวครับ นั่นล่ะ มันสิซื้อไปซิมไปปล่อยโอ้ยเสียของครับพี่น้องเนี่ย เหลือตนครับ นั่นล่ะเอาพี่น้อง สิบ่ยาวคลิปนี้จัก นี่ล่ะห้านาทีหกนาที ถ่ายไว้ คันบ่มีผู้โทรมาเหมาแลงนี่ผมก็สิปล่อยคลิปมื้อเช้าต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อนั่นล่ะ ผมว่ามันสุดคุ้มแล้วครับงัวสามตัวสามหัวใจ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คันแต่สาวน้อยนี่หมื่นหนึ่งเลยครับนี่ พร้อมส่งเลยครับครับผม ครับเอาฮ้อนแดด บ่ายสามบ่ายสี่แดดใหม่ๆอย่างนี้ดอก แต่มันบ่มีลมมันเต็มที่ใช่อยู่มีลมแน่อยู่ ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ